อยู่กับลูกค้า Isuzu Dmax นะคะ บอกแล้วว่ารถรุ่นไหนค่ายไหนปีไหนอยากได้จอ Android ตรงรุ่นนะคะ ขอให้บอกหน้ากากเนี่ยเขามีพร้อมบริการสำหรับรถยนต์มากมายหลายร้อยรุ่นเลยนะคะ ในส่วนของราคาก็จะขึ้นอยู่กับสเปคที่เราจะเลือกประกอบเข้าไปในหน้ากากนะคะ คันนี้เลือกใช้เป็นตัวแรมสองรอมสามสิบสองนะคะแรมรอมไม่เยอะแต่ว่าใช้งานได้ลื่นไหลนะคะ เพราะว่าเป็น ซี พี ยู แปด core หนึ่งจุดหก หน้าจอ คิว แอล อี ดี ภาพสวยงามคมชัดระบบเสียง ดี เอส พี ด้วยจ้า อินเทอร์เน็ตรองรับทั้งจาก hotspot Wi-Fi แล้วก็ซิมการ์ดนะคะ Android Auto Apple CarPlay ใช้ได้ทั้งแบบเสียบสายไร้สาย เอ็ม พี สาม เอ็ม พี โฟร์ วิทยุบลูทูธใช้งานได้ครบค่ะ ตัวหน้ากากก็ตรงรุ่นนะคะ ปุ่มต่างๆ เดิมมีมาก็ใช้งานได้ปกติอย่างคันนี้ไม่มี control พวงมาลัยก็เร่งเสียงเบาเสียงผ่านบริเวณหน้าจอนะคะ เปลี่ยนพงเปลี่ยนเพลงต่างๆ คันนี้ติดตั้งพร้อมกล้องบันทึกนะคะ เป็นกล้องบันทึกหน้าหลังที่สามารถต่อถอยได้ แล้วก็แสดงภาพบนจอ Android โดยตรงนะคะ ดูอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะคะ ใส่เกียร์ถอยก็จะตัดเป็นภาพกล้องถอยให้แบบนี้เลยนะคะ เป็นกล้องแบบ three in one เลย ในส่วนของการบันทึกนะคะ ก็จะมีแอปพลิเคชันไว้ให้แบบนี้นะคะ เราสามารถกดเข้ามาดูได้เลยว่ากล้องกล้องของเราเนี่ย องค์ทรงองศาต่างๆ เป็นยังไง บันทึกปกติไหม มันกดมาดูด้วยนะคะ ถ้ามีสัญลักษณ์สีแดงกระพริบแบบนี้คือกล้องเราบันทึกปกตินะคะ ใครที่ใช้กล้องลักษณะนี้อยู่ก็อย่าลืมกดเข้ามาดูกันด้วยนะคะ เพราะว่าตัวที่ตัวกล้องเนี่ยมันจะไม่มีหน้าจอให้เราได้สังเกตเนาะ เราก็กดเข้ามาดูในแอปนะคะ มุมมองกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ การดูไฟล์ย้อนหลังสามารถกดดูบนจอกล้องได้เลย เดี๋ยวเขาจะแยกอัลบั้มให้นะคะ กล้องหน้ากับกล้องหลัง ด้านบนเนี่ยจะเป็นไฟล์ล่าสุดเสมอนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นอดีตย้อนลงมาเรื่อยๆ ถ้าเรามีเหตุอะไรเราสามารถเปิดภาพจากตัวกล้องตรงนี้นะคะ ใช้เป็นหลักฐานได้เลย อ่า ก็จะสะดวกมากขึ้น แต่ถ้าอยากเซฟไฟล์เก็บไว้นะคะ ก็ให้คุณลูกค้านะคะ ถอด memory จากตัวกล้องนะคะ ไปลงคอมได้ การตั้งค่าต่างๆ ก็เมนูภาษาไทยนะคะ มี format ให้พร้อม ไม่ว่าจะเป็นกล้องบันทึกลักษณะไหน อย่าลืม format การ์ดเรื่อยๆนะคะ ในส่วนของตัวจอก็เหมือนเดิมค่ะ มีแอปมาให้หลากหลาย สามารถใช้งานได้ทั้งแบบทีละหน้าจอ แล้วก็แบ่งสองหน้าจอนะคะ ดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมเองได้ใน Play Store เบื้องต้นที่ร้านก็มีแอปไปให้หลากหลาย แล้วก็ทำการอัปเดตให้เรียบร้อยนะคะ ดูหนังฟังเพลงมีครบค่ะ ที่เรียกว่าจอ Android เพราะว่าเขาโหลดแอปพลิเคชันต่างๆ ผ่านระบบ Play Store เนาะในส่วนของสเปคนะคะ ความลื่นไหลก็จะดูที่ ซี พี ยู เป็นหลักนะคะ สี่ core แปด core หนึ่งจุดสาม แปด core หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดแปด สองจุดศูนย์ หนึ่ง ซี พี ยู สอง ซี พี ยู ก็จะมีความการใช้งานที่แตกต่างกันไปนะคะ ในส่วนของแรมรอมเนี่ยจะเป็นในเรื่องของความจุ ถ้าเราไม่ได้มีแอปที่ชื่นชอบเยอะนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องไปเอาแรมหกแรมแปดอะไรเลยค่ะ แค่แรมสองรอมสามสิบสองแรมสี่รอมหกสิบสี่แต่ถ้าได้ซี
แล้วเดี๋ยวรอดูต่อไปว่าเพลงต่อๆไปเนี่ย
พียูแรงก็ลื่นเหมือนกันนะคะ
จะท้าทายความสามารถของเรายังไงต่อ ครับ
เออนะแต่เราพูดถึงเพลงนี้
ในส่วนของราคาที่แบบ peak ๆมากๆหมื่นกว่าอะไรเงี้ย มันก็จะไม่ใช่แค่แรมรอม ซี พียู
ไม่เราต้องเอาตังค์เขาเราก็ซื้อของขวัญให้เขาไงแก
แล้วนะ มันก็จะมีในเรื่องของ เมมบอร์ด ชิปเซ็ตอ่า sink หลังจอ
ก็
อะไรพวกนี้ด้วยนะคะ
ขอยืมเขาก่อน
ที่แบบ อ่า ก็จะมีความพิเศษขึ้นไปจาก
แล้วก็ต่อยอดให้กับ คนอื่นเหมือนกันครับผม
สเปคทั่วไปนะคะ ก็อย่างของที่ร้านเนี่ยก็มีให้เลือกหลากหลายสเปคหลากหลายราคานะคะ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ หรือจะมาลองเล่นสินค้าหน้าร้านกันดูก็ได้นะคะ โอเคนะ การใช้งานประมาณนี้นะคะสำหรับจอ Android นะคะ
ประจำไม่ว่าจะเป็นเทคนิคในการทำปุ๋ยหมักนะคะหรือว่าเทคนิคในการปลูก
เหมือนกันทุกคลิปอยู่แล้ววันนี้มาอวดกันอีกหนึ่งผลงานนะคะสำหรับลูกค้า Isuzu Dmax เนาะติดตั้งจอ
พืชนะคะเราผลิต
Android พร้อมกล้องบันทึกสำหรับต่อเข้าจอ Android โดยตรงนะคะ เก๋งกระบะ เอส ยู วี ติดได้หมดเลยนะคะสำหรับเซตนี้ท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้จ้าไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ